โอเคครับก็อยู่กับ อี พี สองนะฮะเออนะขี้เกียจพูดเยอะ <laughs> โอเคมา เรามาต่อ อี พี สองนะฮะไม่รู้ว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่านะฮะ แต่คิดว่าก็น่าจะชนะแหละ <laughs> ถ้าแพ้แล้วพี่นะฮะนั่นก็ชิบหายไปนี่ โอ้ของเยอะเว้ย โอเคใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะ นี่คือยาอะไร ยาสปีชมี ต่อไปก่อนพ่อพ่อสอนไว้พ่อสอนไว้ว่าต่อไปก่อนอุ้ยอุ้ยจูไม่ตก ใครว่ามึงตัวเปล่าเลย ใครว่ามึงตัวเปล่าเลย อุ้ยอุ้ยจะตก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  กูได้ของเทพมาแล้ว ไม่กลัวมึงหรอก <laughs> กูได้ของเทพมาแล้ว ไหนไหนไหนใครมาใครมา ฝั่งนี้ก็ดีกว่า อู้ยมิ่งกลับมาวะ อู้อู้ไม่ปิว <laughs> มันปิวเลย คือตอนนี้คือไม่มีของเลย โอเคปล่อยมันบวกกันไปก่อน อู้ อู้ กูตกใจหมด มาแล้วมาแล้ว มันบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันไปบวกกันไปกูช่วยกูช่วยยิง <laughs> กูช่วยยิง คนมีใครมาฝั่งนี้ไหม เดี๋ยวชุดเราไม่ไม่โหดว่ะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนพอสอนไว้ยิงไปก่อน ยิงไปก่อนยิงไปก่อน โอเคไอ้หานี่เลือดเลือดน้อยแน่นอน เลือดน้อยแน่นอนกูว่าแหละ กูคิดแล้วเลือดมึงต้องน้อยเฮ้ยเฮ้ยอู้ อู้อู้ อู้ อู้จะปุ๊บปุ๊บ อู้จะปุ๊บปุ๊บ มาทำไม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 ไอ้หนูมาทำไม มาทำไม ไม่เห็นมากูไม่เห็นมา กูไม่เห็นมา ของเหี้ยอะไรเยอะนักหนาของอาหารเลยวะเอ้ยเอ้ย เออไปมึงออกไปมึงลงไปเออนั่นแหละ ไอ้ห่า <laughs> สู้ของพิเศษกูไม่ได้หรอก <laughs> ของจากโดเรมอนนะแน่ <laughs> ไม่มีของเลย โอเคเหลือใครอีกเนี่ย โอ้ไอ้นี่ก็สร้างบ้านนึงเลย เหลือสามคนว่ะฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง ใช่บอใช่บอมันมาแล้ว ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ผมคิดว่าแม่งผมต้องทิ้งของบ้างละ แม่งให้อะไรกูมาไม่รู้ ปล่อยมันไปก่อน เฮ้ยเจ้าอู้มันมาแล้ว มันมาแล้วนะมันมาแล้วมันมาแล้ว กล่อง refill ละกล่อง refill ละ เออเรียบร้อย ไอ้หนูกากอยู่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว กล่อง refill กูเอาของกันละ ไอ้นั้นมาไหมไอ้นั้นมาไหม ยังดูนู่นอยู่ใช่ไหม เสร็จพี่เหรอครับ งานนี้ skeleton ออกมา ยาอะไรวะยา speed อีกห้านาทีจะจบนะครับผมคิดว่าไม่ถึงหรอก มาไอ้หนูมาสู้กับพี่ดีกว่า เดี๋ยววะ ยังยัง เดี๋ยวเราขอ full full ชุดก่อน ลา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  พอละแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง แต่นั้นมันน่าจะฟูกว่านะฮะ ตืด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  มือมองฟ้า เอาเอาเอาแม่งลงแม่งลงทิศไปแล้วบ๊ายบาย see you again next time <laughs> โอเคครับก็จบ อี พี นี้เรียบร้อยนะฮะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าก็แล้วกันนะฮะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยก็แล้วกันนะฮะบ๊ายบาย